ต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกเกิดจากอะไร ต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกปริศนาที่ยังคงน่าพิศวง คำถามที่ว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกเกิดจากอะไรนั้นเป็นหนึ่งในคำถามที่มนุษย์สงสัยมานานแสนนาน และถึงแม้จะมีการค้นพบและทฤษฎีมากมาย แต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป 100% ทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดในปัจจุบัน คือทฤษฎีที่กล่าวว่าสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาทางเคมีที่ซับซ้อน ในสภาพแวดล้อมของโลกในอดีต ซึ่งมีองค์ประกอบที่แตกต่างจากปัจจุบันมาก โดยมีการรวมตัวกันของโมเลกุลอินทรีย์อย่างง่ายๆ จนกลายเป็นโมเลกุลที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขึ้นมา หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ ได้แก่ การทดลองของมิลเลอร์ ยูเร นักวิทยาศาสตร์ทั้งสองได้จำลองสภาวะบรรยากาศของโลกในอดีตในห้องทดลอง และพบว่าเกิดสารอินทรีย์อย่างง่ายเช่นกรดอะมิโนซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนขึ้นมาได้ การค้นพบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตโบราณที่ค้นพบ ทำให้เราสามารถศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตและ สืบค้นไปถึงบรรพบุรุษร่วมกันของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด การศึกษาพันธุกรรม การเปรียบเทียบลำดับเบสของ ดีเอ็นเอ ในสิ่งมีชีวิตต่างๆ ทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการ และบ่งบอกถึงต้นกำเนิดร่วมกัน อย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้ก็ยังมีข้อสงสัยและจุดที่ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน เช่น การก่อตัวของเซลล์แรกเริ่ม กระบวนการที่โมเลกุลอินทรีย์รวมตัวกันเป็นเซลล์ที่มีชีวิตได้อย่างไรนั้นยังเป็นปริศนา แหล่งพลังงานของสิ่งมีชีวิตแรกเริ่ม สิ่งมีชีวิตแรกเริ่มได้พลังงานมาจากไหนในการดำรงชีวิต ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาค้นคว้า เพื่อหาคำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลก และมีการตั้งสมมติฐานใหม่ๆขึ้นมาอยู่เสมอ การค้นพบในอนาคตอาจจะนำไปสู่การไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติข้อนี้ก็เป็นได้ สรุปแล้ว แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ แต่การศึกษาค้นคว้าในปัจจุบันก็ทำให้เราเข้าใจกระบวนการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้มากขึ้น และยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและท้าทายให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลก โปรดติดตามตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องจิตเกิดขึ้นได้อย่างไร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง โปรดกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะครับ